มันเขียนลงไปเหรอไม่ตา
ไม่ ล้อสะบัดเลยอะ <laughs> ในคลิปอะ ล้อสะบัดเลยอะ
คือ
นี่เสื้อสีส้มเนี่ยคนนี้ มันต้องมองมอง คงไม่มงด้วย
ตอนแรกจะเอารถพี่วุฒิไง
รถพี่วุฒิไม่อยู่รถเราอะล่อรถสีชมพูเราอะ เราขายได้ได้เยอะไงรถเรา
อะไรก็เราไม่ได้ล็อกคอ
ล็อกล็อกล็อกอยู่ แต่เหมือนจะจ้องว่าเอาเอาร้านพี่เขานี่แหละดูทรง
ไม่เอารถพี่ไปก็ก็ไม่ได้ราคาเยอะ มันไม่ใช่รถตลาดนะ ต้องเอารถพวกเวฟพวกอะไรพวกนี้เป็นรถตลาด
เสื้อกั๊กสีส้ม ไอ้นี่บังเขาด้วยว้าวุ่นเลยป้าย ถ้าป้ายไม่บังนะ เห็นเลยเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ย
ก็ดูอีกตัวนี้กล้อง
อีกตัวหนึ่งไม่เห็น ไอ้ป้าย มัน
ซูมเข้าไปดิ
มันเห็นแค่รถเรา ติดต้นไม้
ซูมเข้าไปดิ
อุ้ยเข้าไปนานจังวะหนึ่งนาทีกว่าเลยเนี่ย จริงๆมันต้องออกแล้วเนี่ย
อืมแต่ว่าพี่ นะฮะ
น่าจะเพิ่งรู้มั้งว่าหาย อ้าวเงียบนิ่งไปเลย
และเช่าครับ บี เอส สี่สองซูบุรีสามารถจะลงเป็นเทโปห้าวิ่งราคาเป็นกระพง แปดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เข้าคืนไรให้ลูกค้าเปลี่ยน
ล้อสะบัดเลยเนี่ย
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ๋อมันเขียนออกไปนี่ว่า
เออมันเขียนบอกแล้วมันไม่สตาร์ท เพราะเราว่ามันไม่มีกุญแจแล้วก็ตอนที่ถ้าสตาร์ท
แอร์อยู่เหลา นะ
รถเครื่อง
ห้องไก่
ของไอ้นี่ นึกมีคนเดินมาจากซอยนั้น
อยู่ในร้าน
มัน เนี่ยเนี่ยขับออกไปมาตอนตีหนึ่ง ยี่สิบสองนาที
ไม่ถึงว่ามาขับออกไปเลย
สองนาทีเองนี่ นั่นนั่นนั่นไหม
มันต่อได้ตรงว่าไป
นั่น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 นี่เราไหม
อืม
เดี๋ยวอีเล่ว่าเลี้ยวเข้า
แป๊บนึงเดี๋ยวถอดหูฟังก่อน
จอดไว้ตรงไหน อ่าเอ่อยืนยืนยืนชี้งั้นอ่ะยืนยืนชี้
อืมเขากำลังเดินอยู่
ตรงไหนพี่
นั่นน่ะ
อ๋อ
เข้าไปแล้ว รถด้วยเที่ยงของเมื่อวานก่อน ประมาณเวลาสิบสองนาฬิกาตอนเที่ยงค่ะ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหน
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อพี่
ก็ ก็รู้ก็ลงมาตอนเช้า แล้วก็ดูรถไม่มี
แล้วก็จากที่เราดูภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ก็รู้สึก <laughs> ตกใจ
พฤติกรรมคนร้ายเขาลักษณะยังไง
อืมอันนี้หนูไม่ไม่รู้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เห็นว่าเขาใส่เสื้อเหมือนคนทำทาง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือเขาเข้ามายังไงบ้างพี่ที่เขาเดินเข้ามาจากที่เราดูกล้องทำทาง
อ๋อเขาเดินเขาอ้อมมาจากตรงนั้นค่ะ
เดินมาแล้ว
แล้วก็แล้วก็มาสัก แล้วก็ทุบ
แล้วรถยี่ห้ออะไรครับ
อ่ารถเวฟฮอนด้าร้อยสิบค่ะ
สี
สีแดงเทาค่ะ
จำป้ายทะเบียนได้ไหม
ได้ค่ะ สามคอไข่ทอถุงหกสี่สี่
ซื้อมาผ่อนประมาณเบ็ดเสร็จครับประมาณเท่าไหร่
แปดแปดหมื่นกว่า
แปดหมื่นกว่า
ค่ะ
ผ่อนมานานยังพี่
ก็นาน
แล้วตอนนี้พี่ได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างพี่ตอนนี้รถหายไป
ก็ รถหายไปก็เดี๋ยว ก็จะไปไหนก็ไม่ได้ เพราะรถมีอยู่คันนี้คันเดียว
จะวอนบอกฝากถึงคนร้ายเนี่ย
อืมด้วย
อะไรเป็นฝากถึงคนร้ายเนี่ยครับ
ทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย รถก็มีอยู่คันนี้คันเดียว ค่ะ จะไปไหนก็ลำบาก แค่นี้
ไปฝากถึงตำรวจนิดนึงครับ ให้ทางเจ้าที่ตำรวจติดตาม
ใช่ค่ะ ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่ติดตาม ให้แล้ว ค่ะ
ที่ตรงนี้พี่จอดเป็นประจำนะคะ
ประจำค่ะ
แล้วรถคันอื่นมีหายไปก่อนหน้านี้ไหมหรือไม่มี
ไม่มีค่ะ คันนี้คัน
เพิ่งครั้งแรกด้วยไหมพี่
แรกค่ะ ค่ะ
ลักษณะคนร้ายเขาเป็นยังไงบ้างเคย
เขาก็มาด้อมๆมองๆพี่เพราะว่าเขาเข้าไปจอดในรถ เอ้ยเข้าไปจอดรถในซอยข้างๆร้านแล้วก็เดินเข้ามาด้านหน้าแต่ ใช้เวลาอยู่นะก็มองซ้ายมองขวาอยู่เหมือนกันก่อนจะเข้า
นานไหม
ก็ไม่นานพี่ แต่ว่าพอเข้ามาถึง เข้ามาถึงแล้วก็กว่าจะได้ออกไปก็เกือบเกือบสองนาทีอะพี่ ก็เข้ามาอยู่นานอยู่เหมือนกัน
คิดว่าเป็นคนแถวนี้ไหม
เพราะว่าถ้าแถวนี้มันก็มีไซต์งานก่อสร้างเพราะว่าก็แต่งตัวเหมือนคนทำงานก่อสร้าง แถวนี้ก็มีแถวติวานนท์ห้าแยกปากเกร็ดแจ้งวัฒนะ
มันใช้ลักษณะเข็นออกไปเหรอ
ใช่ครับ
ดูกล้อง
กินออกไป
ที่แล้วก็เขาเข้ามาเขาเขามาใครคนเดียวป่ะคะ
คนเดียวครับ
ก็คือเขาขับรถมาจอดไว้ก่อน
น่าจะใช่หรือถ้าเกิดตอนขับรถผ่านไปหรือว่าจะมาสองคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนเดินเข้ามาใส่หมวกไอ้โม่งแล้วก็เดินเข้ามา
อืม
แล้วเรา เคยชินลักษณะเขามาก่อนเคยเจอเขามาก่อนไหมคนนี้
ไม่ครับไม่ครับ
แถวนี้ขโมยบ่อย
เพราะว่า ก็ไม่นะเพราะว่าที่ร้านผมก็มันมีหายพวกหม้อแบตพวกอะไรเล็กๆแค่นั้นเองพี่ ไม่เคยมีมอเตอร์ไซค์หายเลย หลายปีแล้วพี่ผมมาอยู่ไม่เคยหายเหมือนกัน เพิ่งมาคันเนี้ยคันแรก